สวัสดีค่ะ วันนี้ ลมหนาวพัดมาอีกแล้วนะคะ เดือนกุมภา ที่จริงมันน่าจะใกล้ๆจะหมดหน้าหนาวแล้วนะ นี้ก็จะเล่าธรรมะให้ฟังเรื่องหนึ่งเรื่องความวกวนของชีวิตนะคะ ชีวิตนั้นเราชีวิตหนึ่งก็วกวนแย่แล้วนะคะ อันนี้ เกิดแล้วเกิดอีก <laughs> ลองฟังดูนะคะ แล้วมี ครอบครัวหนึ่งพ่อแม่ลูกยากจน ก็เดินทางไปอีกเมืองหนึ่ง ผลัดกันอุ้มกับสามีภรรยาอุ้มลูกลูกยังเดะแบเบาะอยู่ อุ้มไปอุ้มมาจนกระทั่งสามีเนี่ย อุ้มไม่ไหวแล้ว แล้วก็ รู้สึกเหนื่อยล้าก็เลยเอาบอกภรรยาว่าจะทิ้งลูกภรรยาก็ไม่ให้ทิ้ง นั่งเดินไปเรื่อยๆก็สามีก็เลยแอบทิ้งลูกไว้ พอภรรยารู้ก็บอกให้กลับไปดูทำไมถึงเป็นอย่างนี้ก็ เราควรกลับไปดูก็กลับไปดูปรากฏว่าลูกก็เสียชีวิตไปแล้ว ก็เลยเดินทางต่อไป ไปถึงบ้านเศรษฐีเขาก็แจกอาหารให้ คนเดินทางกินฟรีก็กินใหญ่เลย กิน แล้วเหลือบไปเห็นสุนัขของเศรษฐีโอ้โหมันกินอาหารดีดีนอนก็เศรษฐีก็จัดที่นอนให้อย่างดีเลย แล้วอิจฉาอยากจะเกิดเป็นสุนัขของเศรษฐีบ้างคิดแค่คิดในใจแค่นั้นแต่ว่าจากที่ตัวเองอ่ะ ไม่ได้ทานอาหารมานานพอกินอาหารเข้าไปเยอะก็เลยเป็นโรคชนิดหนึ่งเขาเรียกโรคอะไรก็ไม่รู้นะที่แบบว่าอดอาหารมานานๆแล้วไปกินอาหารเยอะทีเดียวแล้วเสียชีวิตไปก็เลยเกิดเป็น สุนัข ในบ้านเศรษฐีจริงๆแต่ว่าสุนัขตัวเนี้ยแสนรู้มากเลย เศรษฐี ให้ไปนิมนต์พระมารับภัตตาหารที่บ้านอยู่เรื่อยๆก็ มาทำอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเลยนะ
พระปัจเจกใช่ไหม
เป็นพระปัจเจกทีนี้ มีอยู่วันหนึ่งพระปัจเจกเนี่ยก็ จะกลับเขาคันธมาศแล้ว พอฉันเสร็จก็ บอกว่าอันนี้ พรุ่งนี้ก็จะไม่อยู่แล้วจะกลับเขาคันธมาศแล้ว แล้วก็เหาะหายไป สุนัขตัวเนี้ย ที่เคยเป็นหนุ่มที่ว่าทิ้งลูกอะนะ ก็เห็นแล้วก็ เสียใจจนเสียชีวิตเลยก็ไปเกิดเป็น เทพบุตร อยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ใช่ไหมคะ ก็ชื่อโฆสกะเทพบุตร พูดอะไรเสียงเบาๆ ก็เสียงดังก็ดังได้คืออยากให้ดังก็ดังมากเลยไม่ต้องใช้ไมโครโฟนเลยอะ เรียกโฆสกะแบบโฆษกอย่างเงี้ยค่ะ นี้พอหมดบุญจาก เป็นเทพบุตรแล้วจะมาเป็นอะไรอีกนะคะ มาดูความวกวนของชีวิตกันนะคะบุญก็สร้างกรรมก็ทำเนี่ยดูซิว่าจะเกิดอะไรอีกนะคะฟังต่อไป
เมื่อสักครู่นะคะ เราได้ฟังเกี่ยวกับโฆสกะเทพบุตรไปแล้วโฆสกะเทพบุตรก็จุติ จุติก็หมายถึงลงมาเกิดในโลกมนุษย์นะคะ โฆสกะก็มาจุติในครรภ์ของหญิงงามเมือง หญิงงามเมืองคลอดออกมา หญิงงามเมืองบอกว่าเป็นบุตรชาย เป็นบุตรชาย บุตรชายก็เอาไปทิ้ง นะคะ ก็มีคนเก็บมาเลี้ยง เห็นแล้วก็เก็บมาเลี้ยง ก็ มีเศรษฐีในเมืองเมืองหนึ่งเนี่ย ก็ในเมืองนั้นนะก็บอกว่า ไปหาปุโรหิตปุโรหิตบอกว่า ใครเกิดในวันนี้จะได้เป็นเศรษฐีประจำเมือง ก็กลับไปหาภรรยาของตนภรรยาของตนก็กำลังท้องแก่อยู่ใช่ไหมคะ
อืม
ก็ คลอดวันนี้ไหมไม่คลอดก็ถามหาว่าวันนี้มีใครคลอดบ้างก็มีคนคนหนึ่งที่เก็บ โฆสกะเทพบุตรที่มาจุติเนี่ยเอาไว้ก็ เศรษฐีก็ไปซื้อมาเลี้ยง ซื้อมาแล้วก็คิดว่าถ้าเกิดว่าภรรยาของเราในคลอดเป็นบุตรหญิงเนี่ยเราก็จะให้แต่งงานด้วย ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายเนี่ยจะฆ่าโฆสกะทิ้งซะ นะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะปรากฏว่าเศรษฐีก็ภรรยาเศรษฐีก็คลอดออกมาเป็น ผู้หญิงหรือผู้ชายคะเป็นผู้ชาย เอาละสิ แล้วก็โฆสกะเศรษฐีบอกต้องเอาโฆสกะไปทิ้งลูกชายเราจะได้เป็นเศรษฐีประจำเมือง ก็วางแผนฆ่าเลยนะคะ อันแรกก็บอกว่าเอาให้คนรับใช้เนี่ย ไปเอาโฆสกะที่แบเบาะเนี่ยนะไปวางอยู่หน้าประตู โคที่เลี้ยงไว้ โคที่วิ่งออกไปเนี่ยจะได้ เหยียบให้ตายไปเลย ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ย โคจ่าฝูงก็ออกมาก่อนเห็นเด็ก ก็เกิดความเอ็นดูนะก็ไปยืนค่อมไว้ ก็โคก็วิ่งข้างหลังออกไป ก็เด็กก็ไม่ตายใช่ไหมคะ หญิงรับคนรับใช้ก็มารายงานเศรษฐีว่าเด็กยังไม่ตาย ทำยังไงดี ต่อไปบอกว่าเอางี้ละกัน เดี๋ยวเราเอาเด็กเนี่ยไปทิ้งไว้ที่ทางเกวียน นะคนเกวียนขับมาเนี่ยก็จะได้ทับให้ตายไปเลย ปรากฏว่า เกวียนที่ขับมาเนี่ย โคก็หยุดทันทีเลยนะโคคันแรกก็หยุด คน เจ้าของกองคาราวานก็ลงมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น เห็นเด็กก็เอ็นดูอีกเอาไปเลี้ยง
อืม
นะคะเอาไปเลี้ยงเป็นลูกเศรษฐีก็ไปซื้อกลับมา ทำยังไงดี เราจะฆ่าเด็กคนนี้ให้ตาย ก็ บอกคนรับใช้บอกว่าคราวนี้โยนลงเหวไปเลย คราวนี้ตายแน่นอน ก็คนรับใช้ก็ทำตามที่สั่งแล้วเด็กเนี่ย โยนลงเหวไปเลย ปรากฏว่าโยนลงเหวไปเนี่ยก็เจอกับ ต้นไผ่ที่อ่อนนุ่มใบไผ่ที่ซ้อนๆกันนะ ประดุจว่าเด็กเนี่ย ลงไปอยู่ในที่อันนุ่มนวลเหมือนเปยวนอย่างนั้นนะ
<laughs>
ก็ไม่ตาย เศรษฐีก็ตามจริงเนาะ คน คนที่ทำจักสานก็มาตัดต้นไผ่ก็เห็นเด็กก็เอาเด็กไปเลี้ยง ด้วยความเอ็นดู ก็เศรษฐีก็ตามสืบอีกนะ ไม่หยุดเท่านั้นตามสืบว่าเด็กยังไม่ตายเอากลับมา ทีนี้โฆสกะระหว่างแพ้โฆสกะก็โตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆก็อยู่ในตำแหน่งของลูกชายของเศรษฐีเหมือนกันนะ โหเรื่องราวอีกยาวเลยค่ะไม่รู้จะฟังกันไหวไหม
พักก่อนก็ได้ค่ะ
พักก่อนเนาะ
ค่ะ
ก็จะเล่าเรื่องราวของโฆสกะต่อนะคะโฆสกะก็เริ่มโตเป็นหนุ่มแล้ว เศรษฐีพ่อเลี้ยงก็ไม่รู้จะทำยังไงจะฆ่าให้ตายนะเพื่อจะได้ ตำแหน่งเศรษฐีจะได้ยกให้ลูกชายตัวเองก็ออกอุบายว่าให้ไปหาเพื่อนที่เป็นช่างปั้นหม้อนะ แล้วก็แนบจดหมายไปบอกว่าขอให้ฆ่าลูกชั่วคนนี้ซะ ระหว่างทางก็เจอกับลูกชายตัวจริงของเศรษฐีลูกชายตัวจริงก็กำลังเล่นคลีอยู่นะคะ ก็แพ้ก็บอกให้พี่ชายสลับกันพี่ชายอยู่เล่นคลีให้ชนะเพื่อนนะเราไปแทน ก็ไปแทนเรียบร้อยช่างปั้นหม้อก็จัดการ ทำตามคำสั่งของเศรษฐีเรียบร้อยเศรษฐีกลับมาก็เสียใจมากวางแผนต่อไปว่าจะฆ่ายังไงดี ก็บอก ส่งไปให้เพื่อนอีกคนนึงบอกว่าให้ฆ่าทิ้งเสีย ระหว่างทางก็เจอกับภรรยากับ ลูกสาวของเพื่อน เศรษฐีนะก็ถูกชะตาก็เลยช่วยโฆสกะไว้นะเปลี่ยนจดหมายบอกว่าขอให้ยกลูกสาวให้นะ แล้วก็ให้แต่งงาน ก็เศรษฐีก็ทราบข่าวว่าเสียใจมากก็ป่วยนะป่วยใกล้ตายแล้วก็มาเยี่ยมกัน ระหว่างมาเยี่ยมเนี่ยก็ เศรษฐีเนี่ยพ่อเลี้ยงตั้งใจจะพูดว่าจะไม่ยกสมบัติให้โฆสกะ แต่ว่า เศรษฐีก็พูดอึกอักภรรยาของโฆสกะก็ทำทีเป็นซบลงกับอกของท่านเศรษฐีบอกท่านพ่อเสียใจมากเลยท่านพ่อมันเป็นอย่างนี้เศรษฐีแค่พูดว่าเราจะไม่เราจะ เท่านั้นก็เสียชีวิตไป คือทุกคนก็เข้าใจว่ายกสมบัติให้กับ โฆสกะโฆสกะเลยเป็นเศรษฐีถัดมานะคะ เรื่องราวเนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่ว่าโฆสกะรอดตายมาหลายครั้งด้วยบุญที่ตัวเองทำบุญคือบุญตอนที่เป็นสุนัขดูแลพระปัจเจกพุทธเจ้านะดูแลเห่าระหว่างทางที่นิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้า ให้รอดพ้นจากภัยจากสัตว์ร้ายต่างๆนะแล้วก็บาปที่ทิ้งลูกของตัวเองนะคะ ก็เลยทำให้ต้องถูกฆ่า อยู่เรื่อยแต่บุญก็มาอุ้มไว้บุญบาปนี่ จึงช่วงส่งผลกันเสมอเลยดังนั้นเนี่ย ขอให้เราตั้งใจสร้างบุญแล้วก็อย่าทำบาปกันนะคะ ตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันค่ะ